พี่น้องเฮามาเล่นตลาดนัดเหล่านางามครับโอ้ตลาดจื้นๆเมียกๆจังซี่ก็ยังมีควายงามอยู่ นี่มาเบิ่งครับพี่น้องเฮา โอ้วังหันเป็นไดอีนางน้อยลูกเก่าเจริญครับ
ได้อยู่ครับ
บ่สายใหม่พุ่นติ <laughs> เป็นไดเบา ทายอยู่เดี๋ยวเด้อเอาสองตัวนี้ก่อน ตัวสูงๆนี่ของผู้ใดครับเนี่ย
เจ้าไม้ครับ
เจ้าไม้
11 เดือน
11 เดือน อ๋อสูงแห้งเด้อพี่น้องเฮา อ่ะอีหล่ามาลงมา มีขวัญเอกมงคลดอกหนึ่งหัวโหนกดีดีครับโอ้เล็บม่นดีเนาะ
ห้องสามห้องหมดต้นน่ะ
พุ่นล่ะ แม่นครับบ่เล็บม่นดีให้พ่อ
แม่น
ทั้งสูง
ลูกเจ้าไม่เนาะ
11 เดือน
สามห้องมี
เจ้าไม้นี่อยู่เขาใหญ่เด้เนาะพ่ออันเจ้าแบงค์นี่ยังอยู่ขอนแก่นเนาะ
แม่น
เนี่ยผมสับสนละสองตัวนี่ล่ะ <laughs> สับสนสองตัวเหลือสุเทียเลยนะครับผมเนี่ยโอ้งามเว้ยนะครับพี่น้องเฮาเพิ่งสูง ลูกเจ้าแบะลูกเจ้าไม้เนาะครับเนาะ11 เดือนเท่าใดครับ
25,500
25,000โอ้ยมันก็เหมือนทนเหลียว <laughs> โอ้บักเถือกตัวนี่ โอ้บักเถือกครับพี่น้องเฮาบักเถือกบักล้อพอพันคุ้มฝูงสัมพ่อมันสูงนะครับ สัมพ่อมันสูงโอ้ย รวบล้อเลยพี่น้องเฮาพอพันคุ้มฝูงตัวนี่
ละเอียดดีด้วย
ผมก็ว่าอยู่มันคือสูงแท้สะดอก ไหมแท้เป็นตัวเถือกโอ้หุ่นดีเนาะครับ หุ่นงามเลยเด้นี่พุ่นล่ะ ลูกเจ้าแบงค์นะครับผม
ลูกเจ้าไม้เจ้าไม้
โอ้ลูกเจ้าไม้โอ้ย <laughs> ลูกเจ้าไม้มาบักลามา มาลูกมา โอ้หัวโหนกหมอท้องครับพี่น้องเรียบขาเหี่ยวยังไปได้อีกไกลครับพี่น้องเฮาเอา20,000เท่าไหร่ครับ
25,500
25,500คุยกันได้เนาะ
ครับผม
โอ้สวยเลยพี่น้องเอออันนี้มันหยังอีหน่อยสีทองๆนี่
เบิ้มครับ
ลูกเบิ้ม
ครับ
มีเอกสารบ่ครับ
ไม่มีครับตัวนี้ไม่มี
บ่มี จักเดือนแล้วครับ
5 เดือน
5 เดือน ป้ามันคือขวัญงามเลยเอี่ยวเป็นหางหงอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะมาอีหล่ามาลูกมามึงดูโอ้ยจับมันขึ้นจักบาทนะครับ ควายงามเลยพ่อเอาเลยติ จบหน้าคลิปเลยติ <laughs> จบหน้าคลิปแล้วที่ลูกเบิ่มเลยว่าเท่าไหร่ไอ้
15
15,000
ครับผม
หมดเลยควายคอกนี่มือนี่ <laughs> หมดเลยควายคอกนี่มือนี่ มืออาทิตย์ว่างหันอาทิตย์ก้อนเป็นลูกเก่าเจริญเนี่ยครับ อาทิตย์นี้ลูกเบิ่มนะครับผมไอ้เราก็มีที่เด็ดหลายเนาะพี่ฝันงามๆครับพี่น้องพุ่นเอี่ยวมาผู้เพียตกสวง นี่ล่ะมาลูกมาโอ้ยเนาะ5 เดือนเนาะ เอาบ่มีเอกสารคือหัวลูกเบิ่มครับ
ไอ้ควายในคอกครับ
โอ้ควายในคอก เอาเท่าไหร่ก็15,000 ยังเว้ากันได้ว่า15,000นี่
15,000ครับ ต่อรองได้ครับ
ยังต่อรองได้ยังคุยกันได้เนาะ
ครับผม
โอ้ยควายท้องสีดอกเหล้าครับพี่น้องเฮา15,000นะครับผมแล้วก็ เจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อเจ้าไม้นี่25,000นะครับผม
อันนี้เอกสารครบ
อันนี้เอกสารครบ พอพันคุ้มฝูงครับอันนี้อีนั่งน้อยเอาไป ไว้ร้านกาแฟเด้อพี่น้องกันเจ้ามาได้ใส่ก่อนไอ้
ชุมแพครับ
ชุ่มแพเจ้าซื้อหยังก่อน
ต่อครับ
ห้อยต่อ
ครับ
เบอร์โทรเจ้าเบอร์ใด
062-120-8917
พี่น้องเฮาต้องหันสายใหม่เลยได้ลูกเก่าเจริญ <laughs> งวดนี้ก็สิคือเก่าตัว <laughs> เด้อพี่น้องเด้อครูงามเด้อนี่
ลูกผู้ใดพ่อ เอ้ยลูกล้อคอนแล้ว
ลูกลอกคอนบักเรียนกันมั่นติ
เออบางดินกันมั่นล่ะขายมาแพงเด้อาจารย์
ลูกบักจอบร้อยเรียนกันมั่น
ลูกบักจอบลอย
อายุเท่าไหร่หรอครับ
ก็สิบ่ทันได้ถึงปีดอกครับ
ว่าท่านถึงเนาะ
กล้วยน้อยเขาก็สนเข้า
อ๋อเขาก็สนเข้ามา ไหนเบิ่งดูพ่อ
หูดีอยู่
ตัวแม่แม่มันเป็นควายทักใดแม่มัน
แม่มันก็สายบ้านๆเฮานี่แหละครับ
อ๋อครับผมควายพันพ่อปีเนาะ เอาเท่าใดล่ะพ่อ
เลี้ยง อยาก12,500ไหมครับ
12,500
ลดได้ครับ
95ให้
ก็สิหมื่นปลายๆแน่อยู่ดอกครับ
ผมเศร้าซื้อเด้อพี่น้องเด้ออย่ามาซ่าความเว้าผมเด้อ
ก็สิหมื่นปลายๆอยู่ดอกครับ
อย่ามาซ่าความเว้าผมเด้อพี่น้องครับผมเว้าเรียนซื่อๆเด้อ
ครับ
โอ้ลูกบักลอกคอนลูกบักจอบร้อยเรียนกันมั่นเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกบักจอบลอย กล้วยบ้านๆเฮานี่แหละครับถ้าผู้
ลูกบักจอบร้อยเรียนกันมั่นครับผมของ
เที่ยวไปเลี้ยงลินไว้แม่นเขาแล้วก็บ่ขาดทุน
ว่าเห็นดนแล้วพ่อไปใส่รวยผมว่ามันรวยแล้วเศร้าแล้วแม่
บ่ ผมไปน้ำงัวครับเดี๋ยวนี้
ที่
ว่ามันเป็นแต่ซื้อมาก็เล้ยซื้อมา
โอ ยว่ามันรวยแล้วว่ามันเศร้าแล้วเว้ยว่าท่านได้เศร้าเนาะ
บ่ ครับบ่เศร้าดอกมันเอา
ไอ้เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม
อาชีพนี่มันก็อยู่คือเก่าล่ะอาจารย์
รูปบักลอกก่อนนะครับพี่น้องเอา12,500ที่พ่อ
ครับ
คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ครับคุยกันได้
พ่อเดิม
ครับพ่อเดิม
บ้านดอนเงินเฮานี่เนาะ
ครับ
จำว่าได้หรอเบอร์โทร
061ครับ โอ้เดี๋ยวเอาเบอร์ใหม่เลยครับอาจารย์เบอร์เก่ามัน
เอาแต่เบอร์ไหม
เบอร์ใหม่ก็ 094
ครับ
682 2338ครับ
เอาพี่น้องเฮานี่เด้อลูกบักล้อคอนว่าซั่นครับพี่น้องเฮานี่เด้อพี่น้องพิจารณาเอาเด้อนี่
ครับห้อยเดิมแล้วครับ ลูกบังล้อก่อน เป็นตะเลี่ยงครับเป็นตะเลี่ยง
หุ่นหางยาวพัวดีขนาด
หางยาวพัวดีพร้อม
นี่พี่น้องเฮาเอาไปพัฒนาเอาครับผมบำรุงเอาครับ
สายบ้านๆเขานี่ล่ะ เขาก็สนเข้า
นี่บ่ขี้ไร่เด้
สวนเมื่อวานมามื้อนี้เนาะ
<laughs> คนเขามันก็ใหญ่เถอะเด้ดิ
เขาใหญ่พร้อม
ธรรมดาเอาหยังมาปะ ป้ามาสูงแท้
สูงครับสูงครับ
ไหนเบิ่งมันสูงกว่าเจ้าเลยเด้เนี่ย
สูงกว่าเลย
โอ้ยร้อยเท่าไหร่กว่า
137 38มาครับ
137 38
ครับผม
ป้าสูงกว่าพ่อใหญ่อ้วนเหรอพี่น้องเฮา พ่อใหญ่อ้วนจะสูงพอ160บ่
บอก
เออโอ้ยลูกเบิ่มพันล้านเด้อเนี่ยพุ่นล่ะ เออนั่นๆเจอที่เด้อดิ โอ้ยให้เบิ่งคักๆก่อนเนี่ยเบิ่งได้ไหมล่ะพุ่นล่ะ พุ่นเด้อพี่น้องให้เบิ่งคักๆยาวๆเลยเนี่ย19 กันยายน 65 2 ปี
ครับ ที่เขา2 ปีพอดี
19แล้วนี่มื้อนี้
อ๋อวันนี้เมื่อเดียวเนี่ย
วันที่23แล้วเนี่ย
เต็มพอดีเนาะ
มื้อนี้23แล้วพี่น้องเฮานี่2 ปีเต็มแล้วเนี่ย2 ปีเต็มนะครับผมโอ้มันขึ้นจักเทียไปปะ
เกินอยู่ครับแต่ว่าถ้าเราผสม
ว่าท่านได้ผสมหาอีกจัก5 เดือนยังให้ผสมเนาะ
ครับผมไม่ได้จัก 2 ปีครึ่ง
เบิ่งดู 2 ปีครึ่งนะพี่น้องเฮาโอ้สวยเว้ยลูกเบิ่มพันล้านเด้พี่น้อง
ครับ
อุ้ยจับมันยกขึ้นจักบาทดูพ่อ
เอาเย็นดีๆลูก
อุ้ยยังสิสูงอีกอยู่เด้พี่น้องเฮา137 38แล้วว่าติ
ครับผม
โอ้ยมันสิสูงอีกอยู่นี่พุ่นล่ะ ป้าเอาขึ้นปกเลย
ครับได้เลยนี่
สวยงามเลยนะพี่น้องเฮาว่าเท่าไหร่ป้า
เปิดไว้45,000ครับ
45,000
ครับผม
โอ้ตัวนี้ ต่อได้เท่าไหร่ลงให้1,000เด้อ
ได้
เออแฟนเพจคนค้นชีวิตเด้อพี่น้อง
ลดได้อีก1,000ของ
เออ
เบ้าก่อน
เพิ่นห้อง45,000เจ้าต่อพ่อใหญ่อ้วนได้เท่าใดพ่อใหญ่อ้วนลงให้อีก1,000 ค่าแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยทั้งแจกทั้งแถมบ่มีอีกแล้วเพจเนี่ย
ได้เลย 100 กิโลส่งให้ฟรีครับ
100 กิโล
ระยะ100 กิโลแรก
เอาบ่ร้อยบ่หยังคุยกัน
ครับ
ร้อยแน่บวกนิดๆแน่
น้อยได้ครับ
คุยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ผมก็ยังให้พี่น้องได้ควายงามไปเลี้ยงเด้ผู้หาควายงามหาควายสูงนะครับ เนี่ย มันเป็นโอกาสแล้วนี่ควายลูกเบิ่มพันล้านสูง137 38นี่เบิ่งดูเบิ่งไทยได้ไหมล่ะ เปิด45,000นะครับพี่น้องแต่กี้เห็นว่าแม่เนี่ยพ่อใหญ่อ้วนแล้วว่าเป็นแสนพุ่นเด้นี่
แสนเคยขาย
บ่ได้ <laughs> พุ่นเบิ่งดูข้ออ่องเบิ่งเล็บขาโอ้ยสวยงามสวยงามผมว่าสิบ่เข้าตลาดแล้วเด้ป้ามื้อนี่ <laughs> เออ
ครับไปเยี่ยมยามกันนะ คิดฮอดคิดฮอดอยู่
โอ้ยสุดยอดสุดยอดน้องเอา45,000เนาะป๋าเนาะเอาจับอ้อมอีกจักบาทเด้อป๋าจับมาทางนี้มา
ครับ
โอ้ยงามเด้อพี่น้องเฮาลูกเบิ่มพันล้านดนๆเจอที่เด้อ สวยงามแห้งนะครับผมพุ่นล่ะ สวยเลยนะครับผม
ครับเชื่องกินเก่งครับ
ครับ
ฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิเรียบร้อย
ให้อีกจัก5 เดือนยังให้ใส่เนาะพ่อเนาะ
แม่นะครับ
ได้ควายงามเลยพี่น้องไปใส่ แม่นหยังแหละดังนะบักคิงคองที่เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่ๆน่ะ
แม่กินของกัน
คิงคองเด้อพี่น้องเด้อผมแนะนำเด้อคิงคอง
ลูกเจ้าไม้
เออ รถสั่นก็ไปเอาบักเมืองไทยเด้อพี่น้องเฮาสูงแห้งนะ
ครับผม
เออพี่น้องเบิ่งเอารถนี่ลูกเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องของป๋าอ้วนเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรเบอร์ใดก่อน
086 983 6548ครับ
เบิ่งคักๆอีกคนพี่น้องเฮา
อ้วนชุมแพ
หมดจดเลยนี่หมดจดเลยลูกเบิ่มพันล้านตัวนี้นะครับ พ่อใหญ่อ้วนเรามีที่เด็ดมาประจำละพี่น้องเฮาบ่ผิดหวังดอกเบิ่งควายดอนงามเทียบนี่มีแต่ควายดอนหมด ควายดอนหมดเทียบเลยนี่ลูกไผครับพ่อ ลูกผู้ใดครับ ลูกไผครับพ่อ
ลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้าน
แม่เป็น
ลูกเบิ่มนี่
ลูกแก้วแม่เป็นขายเป็นลูกแก้วฟ้า
แม่เป็นลูกแก้วฟ้าพญาหงส์บัดนี้ลูกเบิ่มพันล้านที่เป็นดอนนี่มีจักโตแล้วพ่อตัวนี้พ่อ20โตปะ
เว้ย พ่อคันแม่เผือกอ่ะ
แม่เผือกก็ออกมาเป็นเผือกหลายแล้วแม่นบ่ครับ
เผือก
คือยังลูกสร้างอุดรนั่งสิผมก็เพิ่งจะเห็นลูกเผือก2โต อันนี้ลูกเบิ่มพันล้านเป็นเผือกเนาะพ่อ เบิ่มพันล้านใส่ลูกแก้วฟ้าได้ออกมาได้เป็นเผือก จักปีแล้วครับพ่อ
20 เดือนไป
20 เดือน บ่ทันได้พ่อ2 ปี
ว่า
ปาด
น้ำนมมาท่าน
พ่อ
104
140แล้ว ปาด ลูกเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องเฮาโอ้เดี๋ยวผมอ้อมเบิ่งคักๆก่อนพ่อ พูดเหรอ โอ้ยหน้างามหมดจดเลยนะพี่น้องเฮาควายดอนแหมลูกเบิ่มพันล้านแหมผมก็บ่ค่อยเห็นเด้พ่อลูกเบิ่มพันล้านที่เป็นควายดอนเนี่ย บ่ค่อยเห็นนี่หลีครับ
แม่นเผือกเนี่ย
ครับ แม่มันก็เป็นลูกแก้วฟ้าเนาะพ่อว่าเท่าใดครับ
เปิดไว้90,000
90,000มันก็ปานนี้แหละพี่น้อง <laughs> มันก็ปานนี้แหละเออพี่น้องยังมีหมองเว้าหมองจาบ่พ่อ90,000นี่
นี่อยู่ครับ
ยังคุยกันได้อยู่เนาะ
ครับผู้ใดสนใจโทรมาคุยกันได้
ครับผมโทรมาเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดครับ
082-382-6258 พอเสือ
0823826258พ่อเสือควายงามบ้าน
กล้วยงาม ท่านน้อย
ข้อท่อนน้อย
อำเภอเมืองขอนแก่น
ครับผมเดี๋ยวผมเบิ้งคักๆคนพ่อบ้านนี้ ควายเผือกลูกเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ้งดูนี่ งามๆเลยนะครับ โอ้ยดนๆเห็นเด้อพ่อ ดนๆเห็นยี่หลีนะที่เป็นลูกเบิ่มที่เป็นลูกควายเผือกนะครับเนี่ย พอเห็นแล้วก็งามเนี่ยพี่น้องเฮาหมดจดเลย ผมว่าสิบ่เข้าตลาดแล้วเด้มื้อนี้ <laughs> เข้ามาก็โอเคอยู่มีควายงามให้เบิ่งอยู่นะครับผม มันผมมาสวยดิมันก็เจ้าได้กันดิพ่อมันคือหลอมๆแหลมๆ90,000คุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับคุย
คุยกันได้แล้วพี่น้องเฮาพ่อเสือ
กันได้ใส่อยู่ใส่ความทรงความ
ครับผม100 โลคือเพิ่นวะ
ครับตอนนี้ก็ซ้อม
ครับเท่าใดก็ว่ากันคุยกันเนาะพ่อเนาะได้กันแล้วก็คุยกันพี่น้องเฮาสิจังไหนก็นี่กันนะครับผมเบิ่งคักๆเด้อบุญให้เบิ่งคักๆเด้อ โอ้ยลูกดอนลูกเบิ่มพันล้านเผือกนะครับพี่น้อง สะอ่อนอยากมีเงินเอาอยู่นะครับผมแต่ว่าบ่มีครับพี่น้องมีแต่ท้ายคลิปนี่แหละเอาพี่น้องผู้มักกันก็เป็นโอกาสนะครับที่อยากจะหาควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ควายเผือกลูกเบิ่มพันล้านแม่ก็เป็นลูกแก้วฟ้าพ่อเบิ่มพันล้าน สวยงามเลยเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ สวัสดีครับแวะมาเล่นตลาดเหล่านางามวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 23 กันยายน 2567 นะครับพี่น้องเฮาเปิดทุกวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อตลาด แต่พ่อควายงามส่วนไรผมเอาแต่ควายงามละมื้อนี้นะครับ ผมมีควายงามควายดอน ควายเผือกหลายนะครับ พี่น้องก็พิจารณาเอานะครับ พี่น้องเฮาก็ ผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเขามาเบิ่งเพื่อให้พี่น้อง หาควายไปเลี้ยงนะครับหาผู้ใดอยากจะ หาควายไปเลี้ยงเอาไปกินหญ้าเอาไปกินหญ้ากินยุงอยู่ที่อยู่ทางเฮานะครับ พี่น้อง เพื่อให้ระบบนิเวศ ที่ทางเฮามันดีขึ้นนะครับ พี่น้องเฮ็ดให้มันพอดามพอดีแหละนะครับ ผมโดยส่วนตัวแล้วผมถ่ายคลิป ผมบ่บริโภคเนื้อวัวเนื้อควายเด้อพี่น้อง แต่ว่าผมอยากให้พี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งความงามเบิ่งคุณค่าที่เกิดมาคู่แผ่นดินของควายนะครับ พี่น้องเพราะนั้นพี่น้องก็ ให้มันพอดีให้มันพอดามพอดีนะครับ พี่น้องพิจารณาเอานะครับ ผมบ่มีผู้ใดผิดไผถูก มักน้ำเพิ่นอยากได้น้ำเพิ่นก็ศึกษาไปหลายๆคลิปศึกษาไปหลายๆช่อง มีเงินจังตัดสินใจเอาพี่น้องเฮา กรฮักคนค้นชีวิตครับ